นี่นะครับ เป็น Toyota New Yaris Minor Change นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เปิดตัววันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ หรือว่าอยู่ในตระกูลท็อปนั่นแหละนะครับ พรีเมียม หนึ่งจุดสอง พรีเมียมนะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ปรับปรุงดีไซน์หน้าตาใหม่นะครับ ชุดไฟใหม่นะครับ กระจังด้านหน้าใหม่พร้อมกับเพิ่มออปชั่นเข้ามาด้วยนะ สีที่เรากำลังชมอยู่ก็คือสีใหม่ โอ้โห วันนี้รถจอดอยู่ที่โตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่แล้วนะครับ ติดต่อหาผมได้เลย โดนัทฝ่ายขายโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวมีเบอร์ติดต่อขึ้นไว้ให้นะ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะพาไปรีวิวภายนอกรีวิวภายในนะครับ แล้วก็มาทิ้งท้ายโปรโมชั่นเด็ดๆ โปรโมชั่นโดนๆ ให้คุณผู้ชมนะครับ นี่คือสี Cement Grey นะครับ Black Roof นะครับสำหรับหลังคาดำจะมีใน สอง เกรดบนนะครับ สอง เกรดบน เปิดตัวทั้งหมด สี่ เกรดรุ่นหลักนะครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้นรุ่นสปอร์ต ขยับขึ้นไปอีกก็เป็นรุ่นสมาร์ทนะครับ และรุ่นที่ผมจะพาไปรีวิวก็คือรุ่นพรีเมียมนะครับ แล้วก็ท็อปสุดจะเป็นพรีเมียม S นะครับ โดย Premium S เนี่ยก็คร่าวๆก็คือจะแตกต่างในส่วนของเรื่องสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็วัสดุตกแต่งเบาะภายในนะครับ แต่วันนี้นะครับรถจอดอยู่ที่โตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่เป็นรุ่นพรีเมียม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห หน้าตาโคตรทันสมัยนะฮะ ดุดันจริงๆ ทันสมัยแปลกใหม่หรูหรานะ ระบบไฟหน้าเนี่ย ครบเลยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ตกแต่งวัสดุด้านหน้าเนี่ยใหม่นะครับ ตกแต่งกระจังด้านล่างใหม่ ด้านบนใหม่นะครับ ออกแบบเป็น คล้ายๆแบบมีมีกล้ามหน่อยนะฮะ มีกล้ามหน่อย เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ โลโก้โตโยต้านะครับเป็นอะคริลิกนะครับ เนื่องจากในรุ่นนี้ยังมี Toyota Safety Sense อยู่ก็คือระบบ จะใช้เรดาร์ในการ กำหนดระยะนะครับ ความปลอดภัยก่อนการชนระบบจะช่วย หน่วงเบรกให้อัตโนมัตินะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งของกล้อง Panoramic View นะครับ ก็คือกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ในรุ่นพรีเมียมนะครับ พรีเมียมได้แล้วนะครับ ในรุ่นพรีเมียมได้แล้ว วัสดุตกแต่งกระจังด้านหน้านะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ออกแบบใหม่ ด้านล่างนะครับ ก็ตกแต่งวัสดุใหม่นะครับ เป็นสีดำเงา Piano Black นะ เขาดูใกล้ๆนะครับ เป็นสีดำเงา Piano Black ตรงกรอบไฟตัดหมอกนะครับ ทุกรุ่นจะไม่มีนะครับ ทุกรุ่นจะไม่มี ไม่มีไฟตัดหมอก ออกมาไกลๆหน่อยดูเต็มๆนะครับ สวยงามนะครับ ดูหน้าตาทันสมัยไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี Projector นะครับ กระจังด้านหน้าดีไซน์ด้านหน้าใหม่ เครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมก็คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กำลังแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว รองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ นะ รองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ คอนเซปต์ของ โตโยต้า เนี่ยคือเน้นประหยัดนะครับ คล่องตัวใช้งานง่ายนะครับ ขับในเมืองเนี่ยบอกเลยว่า ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยไม่มีปัญหานะ มาลองเลยนะ มาทดลองขับมาชมรถจริงได้ที่ โตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ ไปต่อด้านข้างนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้โห ทรงนี้สวยมากนะครับ ล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วลวดลายใหม่นะครับ ปัด two-tone เป็นลวดลายคล้ายๆกงจักรนะครับ ลวดลายคล้ายกงจักร ดูใกล้ ระบบเบรกด้านหน้านะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยตำแหน่งตัวเสา A นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ สีดำ piano black สวยนะครับ สวยดี กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยว กระจกมองข้าง ตำแหน่งด้านล่างนะครับ เป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทำงานร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ดูนะครับ ดูเต็มๆด้านข้างบ้างนะครับ สี Cement Grey สีเทาใหม่ หลังคาดำนะครับ วันนี้จอดอยู่ที่โตโยต้าขอนแก่นเรียบร้อยนะครับ เข้ามาสัมผัสรถจริงๆนะครับ ได้เลยโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ ใครที่อยู่ในแถวโซนขอนแก่นนะ ติดต่อหาผมได้นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับเข้าไป สำหรับรุ่นพรีเมียมนะครับ จะได้ระบบ Smart Entry ก็คือระบบเปิดประตูอัจฉริยะนะครับ เพียงแค่กดปุ่มนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ กุญแจ Smart Key อยู่ในรัศมีนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะ เจ็ดสิบ เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ หรือว่าเมตรหนึ่งนั่นแหละ อ่า เจ็ดสิบ เซนติเมตร หรือว่าประมาณเมตรหนึ่งนะ เปิดเข้ารถนะครับ เปิดเข้ารถได้เลย ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ด้านหลังนี่ ระบบเบรกเป็นดรัมเบรกนะครับ ด้านหลัง ระบบเบรกเป็นดรัมเบรกนะครับ โดยรวมนะครับ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบ วี เอส ซี ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ระบบ ที อาร์ ซี ระบบ Traction Control ก็คือระบบช่วยป้องกันล้อหมุนฟรี เบื้องต้นมีให้หมดแล้วนะครับ มีให้หมดแล้ว แต่วันนี้ที่อยากจะมาบอกก็คือดีไซน์ที่ได้แปลกใหม่นะครับ ทันสมัยขึ้น พร้อมกับสีใหม่ที่วันนี้เปิดตัวมาผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก เป็นสีจริงๆนะครับ ไม่ได้แรปสติกเกอร์นะ เป็นสีเทาใหม่นะครับ Cement Grey นะ ผมเชื่อว่าลูกค้าเข้ามาเห็นรถจริงเนี่ย อาจจะว้าวก็ได้ ทำไมดูสีพรีเมียมจริงๆเนาะ ถ้าพูดเป็นเล่นๆไปเนาะ ก็อาจจะน่าจะมาตั้งแต่หลายๆรุ่นแล้วใช่ไหมครับ มานะครับ รุ่นแรกนะครับ Cement Grey สีใหม่นะครับ ที่มาใน Yaris Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เรามาดูเต็มๆโอ้โหมุมนี้แบบ หล่อมากนะครับหล่อมาก มาดูตำแหน่งหลังคาหน่อย นี่นะครับหลังคานะครับเป็นหลังคาดำทำสีนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะ เสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin เสาอากาศ shark fin หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาดูด้านหลังบ้างมา ตำแหน่งด้านหลังนะครับก็ยังชุดไฟท้ายเนี่ยยังเป็นชุดไฟท้ายเดิมนะครับไม่ได้มีไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน นะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งกล้องนะครับกล้องที่ทำงานกับตัวจอขนาดเก้านิ้วนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอย กล้องตรงนี้จะทำตำแหน่งคอย อ่าส่งภาพแล้วก็ระยะห่าง นี่ครับไฮไลท์กันชนท้ายนะครับ วัสดุตกแต่งใหม่นี่เลยนะครับเป็นตัวคาร์บอน นะครับไฟเบอร์คาร์บอน นี่ Kevlar Kevlar สวยนะครับสวย ไม่มีสเกิร์ตมาให้นะไม่มีสเกิร์ตมาให้แต่ว่าได้ชุดตกแต่ง นะครับได้ชุดตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับ Kevlar สวยงามลวดลาย นะมาดูเรื่อยๆ มาเปิดฝาท้ายให้ชมกัน ฝาท้ายเปิดมาแล้วครับ อือหือว้าวนะครับก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับก็ยังมีถาดกั้นนะครับถาดกั้น ด้านหลังนะครับก็ ใน Yaris นะครับ Yaris จริงๆก็มีหลายโมเดลแหละนะครับจะไม่มียางอะไรมาให้ จะเป็นชุด ปะยางนะครับพร้อมน้ำยาแล้วก็ตัวหูลาก ครับตัวหูลาก นี่เป็นตัว รองพื้นนะครับผ้ายางรองพื้น อ่าปิดแล้วนะ เดี๋ยวพาเข้าไปชม ภายในนะครับพาเข้าไปชมภายใน พร้อมหรือยังไป มาแล้วครับโอ้โห นี่เลยนะครับคอนโซลภายในเนี่ยเป็นโทนดำนะครับเป็นโทนดำ โทนดำนะครับในรุ่นในรุ่นพรีเมียมนะครับในรุ่นพรีเมียมเป็นโทนดำนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะครับตกแต่งวัสดุนะครับเป็นหนังนะครับเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาล นี่นะเป็นหนังนิ่มนะ วัสดุด้ายสีน้ำตาล แผงประตูเป็นสีดำ สีดำเงา ดูเบาะหน่อยเบาะหนังจากโรงงานนะครับด้ายสีน้ำตาลเหมือนกันถ้าเป็นรุ่นพรีเมียม เอส นะครับจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็สลับกับสี ดำนะครับสีแดงสลับกับสีดำ นี่นะเบาะหนังนะครับเดินด้ายสีน้ำตาลแล้วก็จะมีตกแต่งด้วยวัสดุสีน้ำตาลนะครับตรง ตำแหน่งกลางเบาะ นี่ แผงประตูนะครับ ปุ่มควบคุมกระจกนะครับ ปลดล็อกเปิดล็อก ตรงนี้พับกระจกมองข้างนะครับอันนี้ปรับกระจกมองข้างให้อยู่ในระดับสายตา ระบบสตาร์ทครับอย่างที่บอกเป็นกุญแจ smart key นะครับ push start นะครับ กดปุ่มก็ ง่ายดายในการใช้งาน อันนี้ก็เป็นตำแหน่งแผงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ บี เอส เอ็ม ก็คือระบบเตือนนะครับ เตือนมุมอับสายตากรณีมีรถตัดมาด้านหลัง แล้วก็ปุ่ม off ขวามือก็จะเป็นปุ่ม ควบคุมการทรงตัว แล้วก็ป้องกันล้อหมุนฟรีจะอยู่ในปุ่มเดียวกัน แล้วก็ปุ่ม Toyota Safety Sense นะครับที่เป็นรูปชนกันนะ ปุ่มนี้นะฮะนี่ เป็นปุ่ม พี ซี เอส Pre Collision System ก็คือระบบเตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็ Stop and Start System นะครับ เวลา รถจอดติดไฟแดงนะครับ เครื่องจะดับลง แล้วก็มีระบบ Lane Departure Alert นะครับ เป็นระบบเตือนเวลาออกนอกเลนนะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับ เป็นการเตือนด้วยเสียงนะครับ จะยังไม่หน่วงพวงมาลัยกลับนะครับ อันนี้ก็ปุ่ม Start คอนโซลก็เป็นคอนโซลสีดำนะอันนี้เป็นออกเทาๆนะครับ มีตกแต่งวัสดุสีเทาพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีปุ่มควบคุม multifunction หน้าจอ แสดงผลการขับขี่นะครับ ก็ยังเป็นทรงคอนเซปต์เดิมอยู่นะ ไล่ไปด้านบนนี่พรีเมียมนะครับ ได้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ มาดูตรงเพดานหน่อยเพดานจะเป็นสีดำเป็นสีดำ ไอ้ผมขอเข้าไปข้างในนะครับทีนี้ มาดูคอนโซลตรงกลางบ้าง คอนโซลตรงกลางบ้างมา ชึบ นี่ จอ สัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะครับ ในรุ่นพรีเมียมนะ ในรุ่นพรีเมียม เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ย รุ่นสปอร์ตเนี่ยได้ เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็สมาร์ทเนี่ยได้ แปด นิ้วนะครับ ตัวพรีเมียมพรีเมียมขึ้นไปนะครับ ได้ เก้า นิ้ว เป็นระบบสัมผัสรองรับมีเดีย Apple CarPlay Android Auto นะครับ แชร์ Google Map นะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับ นี่ช่องแอร์ตำแหน่งแอร์นะครับ เป็นอัตโนมัติ แล้วก็มีที่วางแก้ว เกียร์นะครับ ซี วี ที Super ซี วี ที นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นของทรงเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นเหมือน เอ ที นะครับ ที่เป็น เจ็ด speed นะ นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติอยู่ <coughs> เบรกมือนะก็เป็นก้าน ก้านยกปกติ นะครับ คอนโซล โดยรวมระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยเนี่ยก็ยังคงเดิมนะครับ เจ็ดตำแหน่งเหมือนเดิมนะ ผมให้ดูตรง หน้าจอแสดงผลการขับขี่ ถุงลมนิรภัยนะครับ ก็ยัง เจ็ด จุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ อยากนำเสนอก็คือ ฟึบ นี่ กล้องนะครับ กล้องบันทึกวิดีโอนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะครับ รองรับ Wi-Fi ในมือถือนะครับแอปพลิเคชัน ดี วี อาร์ นะ เปิดดูได้ เปิดเปิดดูได้เลย นี่อ่ะไปตอนหลังบ้างมา โดยรวมนะครับก็จริงๆสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนก็คือการดีไซน์ ดีไซน์หน้าตาใหม่แล้วก็ปรับ ลวดลายของล้อลอยนะครับมาดูด้านหลังหน่อยนะครับด้านหลังก็ตำแหน่งเบาะนี่เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับพับแยกได้นะครับพับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้ เดี๋ยวทดลองให้ดู เนี่ยกรณีแบบต้องการใส่สัมภาระก็พับได้ เนาะโอเคนะครับ Yaris Minor Change นะครับวันนี้จอดแล้วที่โตโยต้าขอนแก่นนะครับสนใจเข้ามาชมรถติดต่อหาผมได้เลยโดนัทฝ่ายขายโตโยต้าขอนแก่นนะครับรุ่นนี้คือรุ่น หนึ่งจุดสอง Premium นะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง Premium หรือว่ารุ่นรองท็อปนั่นแหละ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าแต่ว่า สำหรับราคานะครับเป็นราคาที่จริงๆก็ต้องบอกว่ามันมันมีหลายสีเนาะสีรถที่มีการปรับเพิ่มราคาแน่นอนนะครับสีนี้เลยสีใหม่นะครับสีใหม่นะครับก็ปรับเพิ่มราคาขึ้นไปอีกนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับปรับขึ้นราคาอีก เจ็ดพัน บาทและที่สำคัญ ราคา หลังคาดำก็บวกขึ้นไปอีก ห้าพัน บาทเนาะ ได้นะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถอีโคคาร์รถขนาดเล็กที่เน้นการ ใช้งานประหยัดน้ำมันคล่องตัวนะครับและที่สำคัญ เป็นรถที่อยู่ใน การยอมรับของทุกๆท่านทั่วประเทศไทยนะครับ รถในกลุ่ม Eco Car New Yaris วันนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับดอกเบี้ยเพิ่มเติมลดเพิ่มเติมส่วนลดของแถมเพิ่มเติมติดต่อมาได้นะครับฝากไว้ด้วย คิดถึงรถคิดถึงโดนัทฝ่ายขายโตโยต้าขอนแก่นวันนี้ลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ